นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้ว มากันแล้วนะครับ น้ำปลาตราโลมาทองคำมาแล้วครับ น้ำปลาตราโลมาทองคำจะปรุงอาหารให้อร่อยทุกครั้ง โปรดนึกถึงน้ำปลาตราโลมาทองคำน้ำปลาตราโลมาทองคำเป็นน้ำปลาที่ผลิตจากปลาไส้ตันสดๆน้ำปลาตราโลมาทองคำเป็นน้ำปลาที่สะอาดและถูกหลักอนามัยมีกลิ่นหอมชวนทานผ่านการวิเคราะห์ตรวจสอบจากคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วคุณพ่อบ้านแม่บ้านจึงมั่นใจในความสะอาดและความปลอดภัยเมื่อเอ่ยถึงน้ำปลาตราโลมาทองคำลักษณะพิเศษของน้ำปลาตราโลมาทองคำเป็นน้ำปลาที่มีสีแดงใสสะอาดมีกลิ่นหอมชวนทานไม่ตกตะกอนนอนก้นเก็บไว้ได้นานไม่คืนตัวไม่จับคอขวดน้ำปลาตราโลมาทองคำเป็นน้ำปลาดีมีคุณภาพน้ำปลาตราโลมาทองคำเป็นน้ำปลาที่คุณพ่อบ้านแม่บ้านยอมรับทั่วทุกหนทุกแห่งของเมืองไทยน้ำปลาตราโลมาทองคำจะทำให้กับข้าวอร่อยถูกปากถูกคอทุกคนในครัวเรือนเชิญเลยครับเชิญเลยคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่จะซื้อน้ำปลาตราโลมาทองคำก็มาที่หน่วยรถบริการเคลื่อนที่ของเราได้เลยนะครับเรามารับใช้ถึงหัวบันไดบ้านคุณพ่อบ้านแม่บ้านสนใจจะซื้อไว้รับประทานก็เชิญเลยครับเตรียมขวดเปล่ามารอที่ข้างหน้าบ้านท่านได้เลยครับราคาก็ไม่แพงซื้อได้ที่หน่วยโฆษณาได้เลยครับน้ำปลาตราโลมาทองคำผลิตจากโรงงานน้ำปลาโคไฮหลีซึ่งเป็นโรงงานน้ำปลาที่ใหญ่และผลิตน้ำปลาตราโลมาทองคำมานานมากกว่า
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
50 ปีใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยบรรจุและจัดจำหน่ายโดยสิทธินันท์อุตสาหกรรมโทร
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
089 460 1050 น้ำปลาไส้ตันเราก็มีมาจำหน่ายขายกันในราคาไม่แพงเกลือเม็ดเกลือป่นก็มีมาจำหน่ายสนจิตสนใจยกมือดักกวักมือเรียกหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ของเราได้เลยนะครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ของเราได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับ